บ่าวแนวมักตรงที่ว่ามันมีไฟสว่างตามถนนหนทาง ถึงแม้ถามว่าอันตรายบ่ บ่อันตรายพี่น้อง เพราะว่ารถเพิ่นก็แล่นตลอด ถ้าเฮาเกิดหยังขึ้นกะ หนึ่ง มันมีความแสงสว่าง มันบ่ได้เปลี่ยวพี่น้อง สอง มันกะมีรถรางแล่นตลอดเลย รถรางแล่นตลอด ว้าว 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 พี่น้อง ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่บนรถเมล์นั่นเอง
โรงพยาบาลวิชัยเวช
ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ที่รถเมล์พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวแนวกำลังเดินทางพี่น้อง เป็นยามคืนเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าบ่าวแนวจะเดินทางแบบใดพี่น้อง มาตามติดชีวิต คือไอ้บ่าวลาวที่มาเฮ็ดเวียกอยู่ไทย หรือว่ามาเที่ยวประเทศไทยนั่นเองพี่น้อง มาเบิ่งว่าบรรยากาศในการท่องเที่ยวของบ่าวแนว หรือว่ามาใช้ชีวิตอยู่ฝั่งไทยนี้จะเป็นจั่งใดพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแนวกะใช้ชีวิตในการเดินทางยามคืนอยู่ฝั่งไทยว่าจะปลอดภัยหรือบ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวแนวกำลังอยู่ที่รถเมล์นั่นเองพี่น้อง อยู่ที่ป้ายรถเมล์นั่นเองพี่น้อง บ่าวแนวน่าจะไปลงป้ายหน้าพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในรถ เป็นบรรยากาศที่ว่าบ่าวแนวกำลังจะเดินทางพี่น้อง
สถานีต่อไป วัดสิรินธรเทพรัตนาราม
โอ้ ตอนนี้นะ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในรถเมล์นั่นเองพี่น้อง แล้วก็เดินทางมากะไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ที่เขตแถวนครปฐมนั่นเองพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ อันนี้คืออยู่ในรถครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ว่าดึก ดึกพอสมควรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มแล้วแหละ สิเข้า 4 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่เขตแถวจังหวัดนครปฐมพี่น้อง เป็นเวลายามกลางคืนครับผม เป็นเวลายามคืนพี่น้อง บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวแนวก็ออก บ่าวแนวไปทำธุระพี่น้อง แนวไปทำธุระอยู่ในกรุงเทพฯพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะออกมาข้างนอก ก็มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ทางประเทศไทยหรือว่าเมืองไทยเพิ่น บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย หลังจากบ่าวแนวลงมาจากรถ บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวแนวก็จะไปหากินข้าว จะไปหากินข้าว เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวยังบ่ทันได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้กินข้าวมาจักเม็ดเลยตอนนี้นะ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าว และกะกำลังจะพาพี่พาน้องเฮานี่ หาย่างเลาะเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่ อันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางพี่น้องเอ้ย ถามว่าประเทศไทยนี่ยามคืนนี่บรรยากาศเป็นจั่งใดบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ก็ถามว่าปลอดภัยบ่ ก็ปลอดภัยนะ ส่วนหลายก็คนก็จะใช้ถนนหนทางยามคืนนี่ก็มีคนขายของก็มี บ่ว่าจะเป็นคนขายของหรือว่ามีคนออกมาหากินข้าวอีหยังยามคืนก็หลายพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเป็นบรรยากาศอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าอยู่ประเทศไทยนั่นเองพี่น้อง ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งหรือว่าเป็นอีกสิ่งที่ดีหนึ่งที่บ่าวแนวอยากนำเสนอว่า อยู่ทางฝั่งไทยนี่มันก็ดี และก็ยังมีวินมอไซค์ ยังมีวินมอไซค์ให้ใช้บริการ ขนาดดึกขนาดนี้แหละได้พี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาเนี่ยกะ ป่านนี้ก็คงจะหลับกันแล้ว คงอาจจะนอนกันแล้วพี่น้องเอ้ย อาจจะอยู่หาอยู่หานอนหรือว่าอาจจะหลับกันเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าทางอยู่ที่ฝั่งไทยเพิ่นนี่กะยังว่าขายอยู่ ขายข้าวขายของกันอยู่ในขนาดนี้นะพี่น้อง ก็ถือว่ายังขายของกันอยู่นะครับนะ ในขณะนี้ในเวลายามคืนสิ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือสิพากันนอนหมดเลยแหละพี่น้องเอ้ย พากันหลับหานอน หาอยู่หานอนหมดเลยแหละ แต่ว่าทางประเทศเพิ่นเนี่ยก็ดี ดีอีกแบบหนึ่ง ถึงแม้ว่าบรรยากาศก็จะดึกขนาดนี้ ผู้คนก็ยังออกมาใช้จ่าย หรือว่าผู้คนก็ยังออกมาใช้ชีวิตยามคืน จุดนี้ส่วนหลายก็จะเป็นตลาดพี่น้อง ตลาด แต่ว่าเขาเจ้าเริ่มเก็บไปแล้ว เพราะมันก็ดึกแล้วเนาะ มันก็ดึกแล้ว เป็นเวลาตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก ตอนนี้เป็นเวลาจะประมาณสัก 4-5 ทุ่มเลยพี่น้อง มันก็ดึกพอสมควรเลยแหละ 4 ทุ่มกว่าแหละเนาะ ประมาณ 4 ทุ่มเลยพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศยามคืนอยู่ที่ถนนนครปฐมเลยพี่น้องเนาะ อันนี้เส้นถนนนครปฐมครับผม กะบรรยากาศยามคืนกะผู้คนกะออกมาใช้จ่ายกันกะยังหลายคือเก่านะครับเด้อ พี่น้องถามว่ามันอันตรายบ่ครับ ทางประเทศไทยยามคืนอันตรายบ่ กะบ่ค่อยอันตรายพี่น้อง เพราะว่ามันมีไฟ มีไฟตลอดทางเลยพี่น้อง ถนนหนทางนี่ก็จะมีไฟแสงสี มีไฟที่เพิ่นติดไว้ให้เป็นไฟ LED พี่น้อง เป็นไฟ LED ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง <coughs> เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวมักและชื่นชอบ บ่าวแนวมักและชื่นชอบ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหลายพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นสิ่งที่ว่าบ่าวแนวมักนะ ทางประเทศไทยเพิ่นนี่บ่าวแนวมักตรงที่ว่ามันมีไฟสว่างตามถนนหนทาง ถึงแม้ถามว่าอันตรายบ่ บ่อันตรายพี่น้อง เพราะว่ารถเพิ่นก็แล่นตลอด ถ้าเฮาเกิดหยังขึ้นกะ หนึ่งมันมีความแสงสว่าง มันบ่ได้เปลี่ยวพี่น้อง สองมันกะมีรถรางแล่นตลอดเลย รถรางแล่นตลอด ถนนนี่เส้นนี้กะจะมีรถแล่นตลอด มีรถแล่นตลอดพี่น้อง บ่าวแนวมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง แค่มาให้เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้บ่าวแนวก็ออกมากินข้าวพี่น้อง แล้วก็ออกมาหาอ้ายเพิ่น ได้มาหลิ้นนำอ้ายเพิ่น มาหาอ้ายเพิ่น เลยว่า หากินข้าวจักหน่อยพี่น้องเอ้ย หากินข้าวจักหน่อย บ่ได้ก็อยากไปกินข้าว แต่ว่าบ่น่าได้ไปดอกพี่น้อง อยากไปอยู่แต่ว่าบ่น่าได้ดอก เพราะว่าทางนั้นเสียงเพลงดังเกิน บ่เอาดีกว่าพี่น้อง มากินอยู่นี่ดีกว่า อันนี้เป็นบรรยากาศยามคืนนะพี่น้อง เสียงกะบ่อยากปานใดนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะ ของกินกะเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้อง หาเลาะเบิ่งก่อนครับว่าสิมีหยังกินบ่ ถนนประเทศไทยยามคืนจั่งซี้ ผู้คนก็ยังหลาย ยังแบบออกกันมาหาอยู่หากิน ออกกันมาใช้จ่ายกัน บ่เว้าเลยนะครับนะพี่น้อง อันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ดีแหละว่าชาวนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวก็ย้อนอย่างนี้แหละ เพราะว่ายามคืนมันก็ยังมีความปลอดภัย อย่างเช่นถนนหนทางเพิ่นก็ยังมีไฟที่ว่าให้ความแสงสว่าง พี่น้อง ให้ความแสงสว่าง แล้วก็มีผู้บริการก็คือแท็กซี่ หรือว่าจะเป็นวินมอไซค์ที่ยังคอยบริการเฮาได้ตลอดเวลาพี่น้อง อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดี และก็จะมีร้านเพิ่นที่ว่าเป็นร้านขายยามคืน เป็นร้านกับข้าวและขายยามคืน อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่ว่าเป็นการอยู่ประเทศไทยหรือว่ามาอยู่เมืองไทยนี่ นี่แหละมันคือเป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ก็จะมีข้าวของขาย และจะมีของอยู่ของกินขายตลอดสุดทางพี่น้อง ประมาณนี้เลยครับผม บรรยากาศจะบ่ถ่ายให้หลายพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากอาจจะมีเสียงที่บ่คาดคิดเข้ามา อันนี้หมดยังครับ
มีอยู่
มีอยู่นะครับ
ครับ
เอาพิเศษหนึ่งที่ครับผม อันนี้ก็เป็นร้านข้าวมันไก่ที่บ่าวแนวชอบมักมากินตลอดนะ มันก็จะมีเสียงเพลงมาแทรกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากตรงข้ามเนี่ยก็เป็นร้านกินดื่มพี่น้อง ร้านกินดื่มนะ ตรงข้ามบ่าวแนวนี่นะ ที่บ่าวแนวซี้ไปนี่เป็นร้านกินดื่ม เสียงมันก็เลยอาจจะดังนิดหนึ่งพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเลย เสียงก็อาจจะดังไปนิดหนึ่งนะครับนะ อันนี้เป็นร้านที่ว่าบ่าวแนวมักกินนะครับ เป็นร้านพิเศษกินนี่ครับผม เป็นร้านที่บ่าวแนวมักกิน เป็นร้านข้าวมันไก่พี่น้อง เป็นอีกร้านหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวมัก และก็อยู่บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง อันนี้คือถนนประเทศไทย ถนนเส้นนครปฐมนั่นเองพี่น้อง ก็ได้บรรยากาศอรรถรสในการกินแบบเบิ่งถนนหนทางไปเลยพี่น้อง ไปพร้อมๆ กันแบบนี้เลยครับผม มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าดีหลายนี่พี่น้อง ก็สิมีหลายๆ ร้าน อันนี้เป็นร้าน อันนี้ก็คือเป็นร้านขายยามคืนพี่น้อง เป็นร้านยามคืนนั่นเอง เป็นร้านที่ว่าขายกับข้าวยามคืน <coughs> บ่าวแนวจะมักออกมากินจังซี่แหละพี่น้อง มันได้อรรถรสในการกิน และก็มันเหมาะสำหรับคนบ้านนอกแบบบ่าวแนวพี่น้องเอ้ย สำหรับคนแบบบ้านนอกแบบบ่าวแนวนี่ก็ นี่พี่น้อง อันนี้คือเป็นน้ำจิ้ม บ่าวแนวจะราดไปเลย บ่าวแนวก็จะราดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลย นี่ ประมาณนี้เลย แล้วก็ร้านเพิ่นก็จะมีน้ำซุปให้เฮาอีกพี่น้อง เป็นน้ำซุป นี่แหละเป็นที่บ่าวแนวมักมากินตามร้านพวกนี้ มันก็จะดีแบบนี้ มันก็จะมีกับข้าวต่างๆ ให้เฮากิน เลือกกินพี่น้องเอ้ย มันเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวแนวมักนะ อันนี้คือถนนอยู่ที่ประเทศไทย อยู่ฝั่งไทยพี่น้อง ยามคืนจังซี่พี่น้อง เวลาประมาณ 4 ทุ่มจังซี่ แต่ก็ยังมีร้านกับข้าวต่างๆ ขายอยู่ตามท้องถนนแบบนี้พี่น้อง หลายๆ บ่อนก็จะมีลักษณะแบบนี้พี่น้องเอ้ยครับ เป็นบ้านเฮา คนฝั่งลาวนี่ อันนี้บ่ได้เปรียบเทียบเลยพี่น้อง แค่ยกตัวอย่างมาให้เห็น ถ้าเป็นประเทศลาวก็เป็นบ้านเฮาเองนี่ บ่ได้เชื่อนะ อาจจะอันนี้ อาจจะพากันนอนกันเบิดแล้วพี่น้อง ยามคืนจังซี่กะ คันในตัวเมืองก็อาจจะยังมี ในตัวเมือง อย่างเช่นตัวเมืองของสะหวันจังซี่ ก็อาจจะพอมีพี่น้อง แต่ว่าถ้าทั่วไปก็อาจจะบ่มีเนาะครับเนาะ แซ่บพี่น้อง ตรงข้ามมาแล้วน่ะจะเป็นร้านกินดื่ม เป็นร้านกินดื่ม นี่แหละพี่น้องที่บ่าวแนวมักประเทศไทยหรือว่าเมืองไทย ก็ย้อนแนวนี้ ซึ่งมันหากินง่าย มันหากินง่าย เบิ่งถ้าเฮาหิวข้าวยามคืนจังซี่ เฮาบ่มีแนวกิน เฮาก็สามารถเรียกแกร็บ มันมีแกร็บอีกเด้พี่น้อง เรียกแกร็บ สามารถเรียกแกร็บได้ หรือว่าสามารถเรียกฟู้ดแพนด้าได้ ก็สามารถเรียกไปกินห้องได้ หรือว่าเรียกแกร็บให้เพิ่นไปรับอยู่ห้องนี่ สามารถออกมานั่งกินชิลๆ อยู่ในร้านแบบนี้ได้เลย มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ เสียดายพี่น้อง ร้านตรงข้ามนู่นเปิดเสียงเพลงค่อนข้างดังหลาย คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากร้านข้างๆ เพิ่นเปิดเสียงเพลงค่อนข้างจะดังหลายพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่าวแนวขอจบเพียงเท่านี้ ผู้ใดอยากมาหลิ้นมาเที่ยวสามารถมาหลิ้นมาเที่ยวได้เลยพี่น้อง ประเทศไทยดีหลาย และกะยามคืนนี่แน่นอนปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเพิ่นมีแสงไฟสว่างตลอด ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยอันตราย และก็จะมีร้านขายของ ร้านขายกับข้าวนี่ ยามคืนก็จะมีร้านขายยามคืนอีกต่างหากพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่ดีและบ่าวแนวชอบหลาย คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวขออนุญาตจบเพียงเท่านี้พี่น้อง บ่าวแนวขออนุญาตไปกินข้าวก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีครับผม ไปแล้วพี่น้อง